เดินเดิน เก่งเก่งอ่ะเดินเก่งเก่ง เดินเก่งเก่งตบมือให้หน่อย มือให้พอใจหน่อย ค่อยเดินนะ ต้องไปเอาหรอกหมอนน่ะเอามาทำไม เปิดไม่ติดหรอกแม่ไม่ได้ใส่ <laughs> แม่ไม่ได้ใส่ตูดมัน อะเดินเดินเดินเก่งเก่งอะเดินเก่งเก่ง อะเดินเก่งเก่ง อืม เดินเก่งเก่งอะเดะ อะเจ๊ะ อะเจ๊ะ ค่อยๆเดิน ไม่ได้เดินโชว์เลยใช่ไหม น้อง เดี๋ยวแม่หยิบให้ น้องโยนเข้าไปทำไมอ่ะ น้องโยนเข้าไปทำไมครับ อะจึ้งจึ้งจึ้ง นี่ มา แปะแปะจับมือกระแปะกระแปะ เอ๊ะ หืม